ไม่ต้องไปยุ่งเลยตรงนั้นน่ะแล้วหนูขึ้นไปเองแล้วหนูลงเองไม่ได้ไง Hey right. ลงมาลงมาหาแม่เร็วเา <c oughs> แล้วหนูขึ้นไปทำไมอเมราเอา <c oughs> เอ <c oughs> เอมก <c oughs> อมา <c oughs> ลงมาลงมา <c oughs> มาเร็วอม <c oughs> ลงไม่ได้ Nou ma zi? Le ou? Le ou? A ou? dạ. Yeah. nằm này, nằm này. này, mà leo, mà đã, 4h tối Giang giang dạ. Năn năn